วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำสวยกันค่ะ <laughs> เป็นคนหน้ากลมมาตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> ก็เลยแบบเอ้ย ขอทำหน้าเรียวขึ้นมานิดนึงด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมาให้คุณหมอดูหน้า แล้วคุณหมอก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวเรามาฉีดโบท็อกกันดีกว่านะคะ โดยการปรับรูปหน้าให้เรียวขึ้นอะไรอย่างนี้ ที่เดอะคลินิกเนี่ย คือเขาจะเป็นลักษณะเหมือนยกกระชับมากกว่าอะไรเงี้ย ก็ซึ่งจะทำให้แบบดูเรียวอย่างเป็นธรรมชาติไม่ได้ตอบแบบคนแบบเป็นโรค <laughs> ก็เลยคิดว่าวิธีในการลิฟต์หน้าของ The Clinic เนี่ยน่าจะน่าสนใจมาก ก็เลยแบบอยากจะลองทำดูอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เริ่มจากกราม ซึ่งคุณหมอบอกฉีดกรามก็จะฉีดลึกไปถึงกล้ามเนื้อนะคะ เวลาฉีดเนี่ยไม่เจ็บ จากนั้นโบก็เริ่มไล่มาที่หน้าผากนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญที่ต้องการ คุณหมอเขาค่อยเขาเหมือนแบบไม่รีบอะเขาจะค่อยๆแบบว่าละเอียดแบบค่อยๆเก็บเก็บ แต่อันนี้คุณหมอฉีดมาไล่มาถึงนี่ถึงนี่เก็บหมดเลยนี่ รับรองหน้าเรียวแน่นอน <laughs> รอดูผลนะคะ